ภารกิจของท่านรองนายกโสพลค่ะเพิ่นลงพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ นายโสพล ซาร่ำรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดไปติดตามการดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดแบบไร้รอยต่อโดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอสุวรรณภูมิและกะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมติดตามค่ะโดยทางโรงพยาบาลสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นดำเนินการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและผู้ใช้สารเสพติดแบบต่อเนื่องตั้งแต่เรื่องของการคัดกรองรักษาฟื้นฟูจนฮอดการติดตามในชุมชนพร้อมศูนย์ฟื้นฟูมินิธัญญารักษ์รองรับการบำบัดอย่างเป็นระบบรวมถึงประสานงานกับศูนย์สุขภาพจิตที่เจ็ดหน่วยงานท้องถิ่นและก็ภาคความมั่นคงเพื่อจัดการผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงรวมถึงปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการซอยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างครบวงจรและกลับสู่สังคมได้อย่างปลอดภัยโดยรองนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะได้มอบนโยบายการป้องกันปราบปรามยาเสพติดให้เจ้าหน้าที่บ่ว่าสิเป็นทางอสมอยู่ที่ศูนย์สุวรรณรักษ์มินิธัญญารักษ์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดที่กระทบต่อสุขภาพเศรษฐกิจความมั่นคงและครอบครัวโรงพยาบาลสุวรรณภูมิได้ดูแลกลุ่มเสี่ยงและผู้ติดยาเสพติดค่ะผ่านระบบบูรณาการแบบ Fast Track รวมถึงควบคู่กับโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ นะคะที่ฟื้นฟูผู้ป่วยโดยใส่ชุมชนเป็นฐานครอบคลุมตั้งแต่การเตรียมการปฏิบัติการไปจนฮอดการสร้างความยั่งยืนในพื้นที่โดยศูนย์มินิธัญญารักษ์ค่ะเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนเฮ็ดหน้าที่ฟื้นฟูระยะยาวและก็ปรับพฤติกรรมผู้ป่วยก่อนกลับสู่สังคมถือเป็นโมเดลต้นแบบของการดูแลผู้ป่วยแบบครบวงจรค่ะ